แล้วยังไงก็น้องรักเราอยู่แล้วถูกปะล่ะ
ไม่รู้จักกันเผินๆครับพี่รู้จักกันเผินๆเพราะว่าแต่ก่อนอ่ะรู้จักกันแต่ตอนนี้แบบไม่ได้สนิทอะไรกันมากเพราะน้องมันมีแก๊งไงผมก็
กินเหล้าด้วยกันบ่อยไหม
ก็โอ้ยล่าสุดก็2 ปีได้มั้งครับพี่
ผมมีรูปพี่ต๊อดกับพี่ต๊อดกอดคอกัน
สีเขียวแบบเต็มกระดานอ่ะ
เลย
หนองบัวพิชยะเหรอพี่
ใช่
เสียต๊อดเสียต๊อด
พี่ต๊อดพี่ต๊อด
ครับพี่ครับ ครับพี่ดา
แล้วอย่างนี้ เคลียร์หรือยังครับเนี่ย เรื่องน้องชายคุณอะไรเงี้ย
คุณต๊อดสวัสดี
น้องชายสวัสดีครับ
ต้องสภาต้องเรียกมา
อ๋อ
ใจหน่อยไหม
คนไหนครับ
น้องนั่นนะครับ
ฮะ
เรื่องคุณโอกิอะครับ
อ๋อได้เดี๋ยวเขาเข้ามาคุยกันครับพี่เดี๋ยวเขาเข้ามาคุยกัน
ไม่ถึงกับต้องไปออกโหนกระแสอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่มีครับพี่ไม่มีเพราะว่าเขาไม่ได้อะไรเขาอยากอันนี้ด้วยไง
เข้าใจจริงๆแกเข้าใจแหละผมว่านะ
ใช่แกรู้ครับ
15M ออกเลยไวๆเลย
ไม่โหตอนก็สู้สุดอยู่แล้วยังไงก็น้องรักเราอยู่แล้วถูกปะล่ะ
ไม่รู้จักกันเผินๆครับพี่รู้จักกันเผินๆแบบไม่ได้สนิทอะไรกันแล้วไงพี่เพราะว่าแต่ก่อนอ่ะรู้จักกันแต่ตอนนี้แบบไม่ได้สนิทอะไรกันมากเพราะน้องมันมีแก๊งไงผมก็มีเหมือนกัน
แต่เราก็ต้องช่วยเคลียร์ในฐานะประเทศอยู่แล้วถูกไหม
ใช่ครับใช่
เป็นแนวนั้นมากกว่าแต่ถ้าเหมือนเรื่องรู้จักเดี๋ยวนี้ก็ห่างๆอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับห่างๆออกจากน้องมา
กินเหล้าด้วยกันบ่อยไหม
ก็โอ้ยล่าสุดก็2 ปีได้มั้งครับพี่
ผมมีรูปพี่ต๊อดกับพี่ต๊อดกอดคอกันขายนะครับ
อะไร
สาบาน
ผมมีรูปแบบกอดคอกันนะเพื่อนรักครับ
ไม่หรอกแต่จริงๆเฮียแกเข้าใจถูกไหมเข้าใจ
รู้แกนี่ครับแกก็นั่นแหละตามบทบาทของแกนะครับในเกม
แล้วแกไม่ใช่แบบมาเล่นแบบด่าไม่ได้อะไรไม่ใช่แกโดนด่าประจำ
ใช่ใช่แกบอกว่าด่าได้ด่าได้ถ้าเขามาเล่นด้วยอย่างเงี้ยเขามาเล่นด้วยด่าได้ได้
อาจจะไม่เข้าใจ
ใช่ครับ
ฝั่งนู้นก็เสือกคือว่าแกชื่อนี้อะมั้ง
ใช่ใช่ครับ
มันก็คงไม่รู้คิดว่าแกชื่อนี้แหละ แต่เรายืนยันว่าไม่ได้กินเหล้ามา2 ปีแล้วป่ะ
ใช่ครับไม่ได้คุยกับน้องมันมา2 ปีคือเจอแต่ในเกมครับเจอในเกมแบบแป๊บเดียว5 นาทีก็คุยเป็นวิธีครับ
ถ้าเขาอยากได้ที่อยู่เราให้ได้ไหมอย่างนี้
พอรู้อยู่นิดนึงครับ
พอรู้บ้างคุณเล่น
ครับพี่ครับ
คุณต๊อดคะ story วันนี้พอเล่นกันจบแล้วเคลียร์แผลเลยไหมคะเนี่ยกับ Diamond Head เนี่ย
เคลียร์เลยครับเคลียร์เลยเพราะว่าผมน่าจะมีต่อครับ กับแก๊ง KOD อะครับ
อ๋อ มีกับ KOD ต่อวันนี้เลยเหรอคะ
น่าจะใช่ครับ เพราะว่ามีการปะทะกันช่วงเที่ยงครับ
อ๋อ เที่ยงวันนี้ด้วย
ใช่ครับ เอ้ยน้องน้องเราคนไหนที่แบบมีปัญหา KOD นะ ที่เขามีปัญหากันอะมาเล่าฟังหน่อยดิ คนไหน
แค่โดนคำไส้
ผมครับพี่
ไอมีเลยลองเล่าให้ฟัง
ค่ะ ยังไงคะ ขอทราบข้อมูลนิดนึงค่ะ
อ๋อพอดีว่าไปเล่นร้านกดครับ แล้วก็เหมือนเขาผมไปสามคนเขามาห้าคนแล้วเขาก็ตีพวกผมตายไปสองแล้วเขากำลังจะอีโมผมแล้วเขาก็ขำอย่างเงี้ย
เขาหัวร้อนหรือเปล่า
ด้านมากเลยคะ
อารมณ์ดีอะไรก็ไม่รู้อีโมผมได้อะ
ก็อารมณ์ดี ตกใจไง
ไม่ก่อนหน้านั้นมันมีก่อนหน้านั้นด้วยถูกไหมก็คือเมื่อวานนี้เราไปเล่นงานร้านกันร้านงานร้านใหญ่ เกตเกตเกตเมื่อวานนี้เราเขาไปเล่นงานร้านใหญ่แล้วทีเนี้ยพี่ต้างานร้านใหญ่อะปืนมาเล่นตรงไหนก็ได้ถูกไหมครับพี่
ครับ เล่นบนเขาไปเล่นบนตู้อะไรสักอย่างแน่เลย
ไม่ใช่ครับพวกผมมาไปเล่น
พวกผมมาไปใช้กันก่อนพวกผมไปรอเวลางานร้านรอมา3-4
ค่ะ
ทีแล้ว ผมก็บอกให้น้องอีกคนนึงชื่อออตตี้ไปอยู่บนหลังคาตรงร้านเหล็กไอ้ร้านสเต็กที่พี่ตามันจะมีโรงเหล็กอยู่ก็ให้น้องไปอยู่ตรงนั้นเพราะน้องเขาขึ้นโกพัทก็ไปอยู่บนหลังคาแล้วผมก็ยืนเล่นหน้าร้านแล้วคราวนี้KOD เขาขับรถมาจอดกัน น้องออตตี้ก็ยิงข้างหลังผมก็ยิงข้างหน้าก็คือเหมือนอารมณ์แบบยิงหน้าหลังอะ
ประกบประกบประกบ
แล้วเขาก็พูดว่าเอ้ยเล่นได้เหรอแบบนี้อะไรประมาณนี้
ก็เลยวันนี้อาจจะต้องมีเคลียร์กันนิดนึง
มันไม่ใช่แค่ครั้งเดียวมันเป็นหลาย ๆ รอบที่เคยมีปัญหากันก็เริ่มจากไอ้อันเนี้ยแหละครับที่แบบว่าเขาจะแบบกลางเล่นกันอยู่แล้วก็โดนถามว่าเอ้ยเล่นได้เหรอทำได้เหรออะไรประมาณนี้ที่มันกลางเล่นกันอยู่อะไรเงี้ย
ค่ะ
ใช่ผม
ที่มันก็ทำได้อะไรเงี้ย
แล้วเจนอยากรู้อะค่ะ คุณต๊อดแล้วตอนที่ไดมอนด์เฮดมาสะกิดคุณต๊อดเขาสะกิดยังไงคะ
สะกิดเหรอครับ เหมือนแบบว่าใช้เหรียญหรือเปล่า เขาไม่ได้สะกิดป่ะรอบเนี้ยเขาใช้เหรียญป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่
ใช่พี่
เขาเดินมาทักพี่ไอ้จูดี้เลยให้พักกลับ
อ๋ออ๋อเข้าใจละอันนั้นรอบเหรียญอันนี้น่าจะเป็นเคสของน้องจูดี้ครับ
ไหนเลยพี่ผมไปเข้าไปเอาน้ำมัน
เขาให้ฟักจูดี้ก็เลยให้ฟักกลับ
เขาเดินมาทัก
เขาเดินมาทักไอ้จูดี้เลย
อ๋อ
จูดี้เลยให้พักกลับ
ให้ฟักกลับ
ประมาณนั้นครับ
อ๋อ
มันจะมาอย่างว่าอุ้ยเฮียเอ้ยพูดแล้วมาเลยว่ะ
โอ้ย
เพราะว่าหลายรอบแล้ว
ไปเข้าน้ำอยู่เปล่าเฮ้ยหรอ
โอเคครับเดี๋ยวผมมาเขามาแล้วครับแบบไปก่อนนะครับคุณเจน
มีเพื่อนมืออยู่
ขอบคุณค่ะคุณต๊อดขอบคุณนะคะ
ครับ ไปอย่าเมออย่าเมอ
เอ็นบีทำความเข้าใจก่อนในกรณีที่สภาเลือก position ที่มันใกล้เกินไปเรารู้สึกว่าเฮ้ยปืนเรามีระยะที่ดีกว่านี้อะไรอย่างนี้ เราไม่ยากเราแค่จอดรถให้มันถดขึ้นไปถดขึ้นไปถอยขึ้นไปตามระยะนึกออกไหมนึกออกไหมก็จอดรถเรียงขึ้นไปเรื่อยเราก็จะได้ระยะที่ไกลขึ้น อันนี้ประมาณนั้นนะ
ประมาณนี้ก็ได้ครับ
ประมาณถ้าสภาเลือกใกล้ไปเราก็แค่จอดรถให้มันยืดออกไปเราก็จะได้ไปเล่นตรงไกลๆได้
ได้ครับ
พี่บอก
ได้ครับพี่
บังกันไว้ก่อนนะ
เฮ้ยไอพี่น้อมเป็นไรอ่ะ
มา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 เฮ้ยใครใครเฮ้ยไม่ไอ้เขือมาแล้วมาแล้วมันมาแล้วมันลงจะลงแล้ว มันจะลงแล้วนะ
ข้างหน้าได้ปะอยู่ข้างหน้าได้ปะ รถไอ้รถแสนใหม่มันเบี้ยวเบี้ยวอ่ะ
เอ๊ะจะได้เป็นมุมเฉียง
ขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อย
เฮ้ยพวกติงตองมันมาแล้วนะ
ถ้าเล่น
เฮ้ยมีใครยังมืออยู่เปล่าฮัลโหล
ถ้าเล่นเอามาชุบที่กระบะได้นะกระบะมาชุบร้อย
ไปข้างหน้านี้ไปข้างหน้านี้ไปข้างหน้านี้
เอ้ยเอาผ่านมันยิงฟรีนะถ้ามันทำมุมแบบนั้นอะ
เราต้องเล่นซ้ายพี่อะผ่ามันจะได้เปิดตำแหน่ง
ใช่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 ต้องเล่นซ้ายต้องเล่นซ้ายกูว่าอันนี้ต้องออกซ้ายนะไม่ออกขวานะ
ใช่ต้องออกซ้าย
ขวาก็ยิงได้เฮ้ย
จะเล่นยาก
มุมในทางเดียวกันนะ
เชียอาผ่าซ้ายขวา
มาเอาผ่าวัดไหวทางขวาเอ้ยมันประกบอ่ะ
อาผ่าน่าจะขวานะปืนอาผ่าน่าจะขวาขวาซ้ายเลยอะทั้งสองเลย
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นเนี้ยบเนี้ยบ
นิกกี้เด็กบอลเล่นขวาตลอด
ใช่บอลเล่นขวาชนกับผม
มาเลย
ใช่เรา
เด็กเปรต
เราจะแบบไหนอ่ะถ้าเกิดเราไม่อยากปะทะให้เพื่อนเล่นขวา
ผมขวาไหมล่ะผมขวาไหมล่ะ
ตรงขวาก็ได้
งั้นผมขวานะ
ทงขวาปืนซ้ายยิงฟรีนะ
วัดไป
มันยิงฟรีนะไอ้นิก
ไม่ถงขวาแล้ว
พี่ถงขวาปืนเด็กว่ามันจะเล่นยากพี่
โอเคโอเคโอเค
ฟรีตอยิงไฟฟรี
ได้ใช่ขวาก็ได้ขวาก็ได้
ตรงขวา
ไอ้บีนอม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 มึงอยู่ข้างหลังใช่ป่ะหรือว่าไงมึงเห็นพี่ว่าปืนทางซ้ายอ่ะมึงเห็นตรงรถบ้านป่ะบ้านเป็นที่ไหนเออมึงมาอยู่กับพี่ก็ได้นะมาอยู่กับพี่มาอยู่กับพี่มาอยู่เออมึงรอดูซ้ายนะมึงอย่าเพิ่งออกไปนะมึงแบบมึงยืนดูอย่างเงี้ยเห็นป่ะ
ได้
เออถ้ามันมาลวงพี่มึงก็บอกตะโกนดังๆเลยถ้าพี่เดี๋ยว
ตะโกนแบบนี้ได้ปะ
ห้ามยิงก่อนประกาศ
เออได้
ประกาศหมอขึ้นก่อน
ถ้าแบบว่าเพื่อนโดนกักหรือว่าถ้าเพื่อนโดนกักอะไรฟังอย่างเงี้ยกูถ่ายไปทางซ้ายได้นะกูเล่นระยะแล้วก็ให้วีนอมเดี๋ยวกูยิงกัดขาให้วีนอม
อะไรไอ้นี่มันไปฉีดแป๊บนึงนะ